สัตว์ป่าที่เลี้ยงเป็นส่วนใหญ่เนี่ยจะติดคนละ สัญชาตญาณในการหากินของเขาเนี่ย จะไม่มีละ เราพยายามจะฟื้นฟูพฤติกรรมเขาแต่ว่า มันไม่ง่าย เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเราทิ้งเราปล่อยให้เขาตายโดยที่เราไม่รักษาไม่ได้ ก็จึงเกิดโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ขึ้นมาโดยการเปิดรับบริจาคจากคนที่รักสัตว์อยากเห็นชีวิตสัตว์ที่อยู่ในกรงเลี้ยงต่างๆเหล่านี้มีชีวิตที่ดีขึ้น โดยภารกิจของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับก็ดูแลพื้นที่อนุรักษ์สงวนรักษาอนุรักษ์ไว้ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งประเทศนะครับรวมแล้วก็เจ็ดสิบกว่าล้านไร่ นอกจากมีทรัพยากรทางด้านของป่าไม้แล้วเนี่ยในพื้นที่อนุรักษ์ก็ยังมีทรัพยากรสัตว์ป่าเราก็จะมีเรื่องของมาตรการในการดูแลนะครับสงวนรักษาไว้ซึ่งในพื้นที่อนุรักษ์ของเราไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเราก็ต้องดูแลนะครับดูแลเพื่อให้เขาสามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติสุข นอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันยังมีสัตว์ป่าซึ่งจะต้องมีการดูแลซึ่งเขาอยู่นอกพื้นที่อนุรักษ์มันยังมีสัตว์ป่าที่อยู่ในกรงเลี้ยงซึ่งก็จะถือเป็นหนึ่งในกรอบภารกิจของเราในการดูแลสัตว์ป่าก็จะมีวัตถุประสงค์หลักๆแหละจะแบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มซึ่งเรา เพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ เราพิจารณาดูแล้วว่ามันควรที่จะต้องมีการเก็บรักษาสายพันธุ์เหล่านั้นไว้ แล้วก็มีการเพาะพันธุ์ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในจุดที่มีความเหมาะสมซึ่งตรงนี้เราก็ต้องดูแลเขาอย่างดีเนื่องจากว่าเขาเหมือนเป็นตัวแทนแห่งความเสียสละ อีกประเภทหนึ่งของสัตว์ป่าที่อยู่ในกรงเลี้ยงก็คือสัตว์ป่าที่เราได้มาจากการช่วยเหลือที่เขาพลัดหลงช่วยเหลือมาแล้วเนี่ยเราต้องมาดูในเรื่องของสุขภาพเขาก่อนถ้าสมบูรณ์แข็งแรงเราก็สามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้ อีกประเภทหนึ่งก็คือที่ปล่อยไม่ได้เป็นสัตว์ที่น่าสงสารแล้วต้องติดอยู่ในกรงเลี้ยงตลอดบางทีเขาพิการแล้วการไปดำรงชีวิตในธรรมชาติของเขาเนี่ยมันเป็นไปได้ยากแล้ว อีกกลุ่มจำพวกหนึ่งของสัตว์ป่าที่ต้องดูแลที่เขาเรียกว่าเป็นสัตว์ป่าแก้ไขปัญหาทั้งประเภทที่ประชาชนที่ได้รับอนุญาตให้มีการครอบครอง ได้รับอนุญาตให้มีการเลี้ยง สัตว์ป่าเหล่านี้บางทีมันมีความจำเป็นที่ต้องยกเลิกกิจการหรือไม่สามารถเลี้ยงต่อได้แล้วด้วยเหตุผลความจำเป็นหลายๆประการก็มีความประสงค์ที่จะเอามามอบเพราะว่าตามกฎหมายแล้วมันไม่สามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้ด้วยตนเอง สัตว์ป่าที่เลี้ยงเป็นส่วนใหญ่เนี่ยจะติดคนละ สัญชาตญาณในการหากินของเขาเนี่ย จะไม่มีละ เราพยายามจะฟื้นฟูพฤติกรรมเขาแต่ว่ามันไม่ง่าย จริงอยู่ถ้าเกิดเราปล่อยเข้าป่าแล้วเราเดินหันหลังหนีกลับมาเลยเนี่ย เราก็มีความรู้สึกและอิ่มเอมใจที่เราได้ปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติแต่จริงๆแล้ว เขาดำรงชีวิตไม่ได้ เพราะฉะนั้น สัตว์เหล่านี้ถ้าอยู่ในความดูแลของกรมอุทยานแล้วมันจะกลายเป็นสัตว์ที่ต้องติด ในกรงไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในกรงขังเขาให้ดีที่สุด พอถูกดำเนินคดีปั๊บสัตว์ต่างๆเหล่านี้มันไม่เหมือนกับของกลางอื่นๆที่ไม่มีชีวิต เราต้องมาดูแลเขาเราต้องให้อาหารเขาถ้าเจ็บป่วยก็ต้องรักษาเขา คนที่รักสัตว์เนี่ยบางครั้งเข้าไปเยี่ยมสถานีเพาะเลี้ยงหรือทางศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าของเราทั่วประเทศเนี่ยซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบหก แห่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางครั้งก็จะมีความรู้สึกว่ากรงแคบไปไหมเอออาหารนี่พอเพียงจริงไหม ก็ต้องกลับเรียนว่า คือเราพยายามดูแลเขาอย่างดีที่สุดแหละแต่ด้วยปัจจัยในบางครั้งเนี่ย สัตว์ป่าของกลางไม่ได้ ไม่ใช่สัตว์ป่าที่มีการแจ้งล่วงหน้าว่าจะมา ไม่ได้อยู่ในแผนเลยไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เราจะสามารถกำหนดได้เลยว่าปีนี้จะมีสัตว์ป่าของกลางจำนวนเท่าไหร่ โดยเฉพาะในเรื่องของการลักลอบนำเข้าส่งออก ที่จะมีการค้าขายกัน เราไม่สามารถทำคำของงบประมาณแล้วบอกว่า เราจะตั้งรับไว้เพื่อที่ว่าจะรองรับสัตว์เหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราเตรียมความพร้อมได้ก็คือเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรต่างๆนานา ด้วยการที่เรามีข้อจำกัดหลายอย่างเนี่ยบางทีเราใช้คำว่าประคับประคองดูแลเขาได้ดีที่สุดก็คือประทังชีวิตเขา แต่ถ้าเกิดสมมติว่าต้องการให้เขาแสดงสัญชาตญาณต้องการที่จะมีการฟื้นฟูพฤติกรรมของเขามันต้องใช้หลายอย่างซึ่งมันเป็นปลายทางที่เราใฝ่ฝันที่สุดก็คือถ้าเป็นสัตว์ไทยเราจะปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้มันมาก ก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้บังคับบัญชาในอดีตที่ริเริ่มแม้จะใช้ความพยายามอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยงบประมาณที่เราได้รับเนี่ยมันไม่เคยเพียงพอตัวสัตว์ป่าเองโดยเฉพาะสัตว์ป่าที่มีความบาดเจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเราทิ้งเราปล่อยให้เขาตายโดยที่เราไม่รักษาไม่ได้ จึงเกิดโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ขึ้นมาเพื่อที่จะเชิญชวนทุกภาคส่วนที่อยากเห็นสัตว์มีสวัสดิภาพที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกรงคอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอุปกรณ์หรือยารักษาโรคต่างๆเหล่านี้เขาอยากเข้ามามีส่วนร่วม ก็จึงเกิดโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ขึ้นมาโดยการเปิดรับบริจาคนะครับรับบริจาคจากคนที่รักสัตว์อยากเห็นชีวิตสัตว์ที่อยู่ในกรงเลี้ยงต่างๆเหล่านี้มีชีวิตที่ดีขึ้น การบริจาคเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองประเภทก้อนหนึ่งคือมีความประสงค์ที่จะให้ที่ไหนเลยอีกก้อนหนึ่งก็คือให้มาภาพรวมเราก็จะมีคณะกรรมการพิจารณาอย่างรอบคอบลงไปหาสถานีต่างๆเหล่านั้นอย่างแน่นอนถึงตัวสัตว์อย่างแน่นอน เราก็จะพยายาม เน้นย้ำกับผู้ที่เข้าเยี่ยมชมเสมอว่าสัตว์ป่าที่ท่านเห็นเนี่ยท่านอาจจะมีความรู้สึกว่ามันน่ารักแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะปลูกฝังอยากจะนำเสนอ เขาน่าสงสารมากกว่าเขาควร ที่จะอยู่ตามธรรมชาติของเขาได้ พอเขาไปอยู่ในธรรมชาติไม่ได้เนี่ย เราก็พึงที่ต้องดูแลเขาอย่างดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรู้สึกเข้าไปดูแล้วเราเห็นความน่าสงสารของเขาเราสามารถหยิบยื่นการช่วยเหลือให้เขามีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ก็จะเป็นบุญกุศล ช่วยเหลือมากน้อยเนี่ยไม่ใช่สาระสำคัญ สำคัญเลยก็คือการที่ร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะบอกกล่าวกันว่าสัตว์ป่านะไม่ใช่สัตว์เลี้ยง โอกาสที่เขาจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินั้นได้ค่อนข้างน้อยมาก ไปชื่นชมเขาครับดูพฤติกรรมเขาตามธรรมชาติมันน่ารักมากกว่าการที่เขาจะต้องมาคอเคลียร์กับมนุษย์ณวันหนึ่งที่เขามีพฤติกรรมปกติของเขาขึ้นมาเราก็อาจจะเป็นอันตรายได้ ถ้าเป็นสัตว์ป่า ไม่ควรเลี้ยง